กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในวัดเล็กหลังเขาทางตะวันตกของแคว้น มีอาจารย์เซนนามว่ามกคุเงน ผู้เป็นที่เคารพในหมู่ศิษย์ทั่วภูมิภาค ท่านเป็นชายชราผู้ไม่พูดพร่ำ ไม่กล่าวธรรมอ้อมค้อม และไม่เคยยิ้มออกมาเลยตลอด ยี่สิบ ปีที่สั่งสอนศิษย์ ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าต่างเล่าขานว่า แม้ได้ยินเสียงหัวเราะจากอาจารย์องค์อื่น แต่เรากลับไม่เคยเห็นแม้เพียงรอยยิ้มของท่านมกคุเงน ท่านเคร่งขรึมทั้งในท่าทางและคำสอน ยิ่งไปกว่านั้น สายตาของท่านคมและเงียบเหมือนลมหายใจของผู้ที่รู้แจ้ง แต่ไม่เปิดเผย ศิษย์คนหนึ่งชื่อเอนโจ อยู่กับท่านมานานนับสิบปี แม้ไม่เคยได้รับคำชม แต่เขาก็ยังคงอยู่ รับใช้ ดูแล และฝึกสมาธิอย่างเงียบงัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ฟ้าเหนือวัดเต็มไปด้วยเมฆขาว อากาศสงบเหลือเกิน ราวกับรู้ว่าบางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป อาจารย์มกคุเงนนอนอยู่บนเสื่อฟาง ใบหน้าซีดจาง แต่แววตายังเฉียบชัด ในห้องไม้เล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยศิษย์ใกล้ชิด อาจารย์มกคุเงนเอ่ยด้วยเสียงช้าแต่หนักแน่นว่า เจ้าทั้งหลายอยู่กับข้ามากกว่าสิบปี จงแสดงให้ข้าเห็นความเข้าใจเซนที่แท้จริงของเจ้า ใครแสดงได้ชัดที่สุด ผู้นั้นจะได้รับจีวรและบาตรของข้า เป็นผู้สืบธรรม ศิษย์ทั้งห้องนิ่งงัน ทุกสายตาจับจ้องไปยังใบหน้าอันเคร่งขรึมของท่าน ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีเสียงตอบใดถูกเปล่งออกมา แต่แล้ว เอนโจค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เตียงของอาจารย์ เขาไม่ได้พูดอะไรเลย เพียงยื่นมือไปข้างหน้า แล้วเลื่อนถ้วยยาไปข้างหน้าอีกไม่กี่นิ้ว มกคุเงนมองเขานิ่ง สายตาไม่เปลี่ยน แล้วกล่าวด้วยเสียงที่เย็นกว่าเดิมว่า เพียงเท่านี้หรือ นั่นคือทั้งหมดที่เจ้ารู้ เอนโจยังคงเงียบ เขายื่นมือไปอีกครั้ง แล้วเลื่อนถ้วยยากลับไปยังที่เดิม ในห้องที่ไร้เสียงใด ความเงียบกลายเป็นคำตอบที่เต็มไปด้วยความหมาย หลังจากเอนโจเลื่อนถ้วยยากลับที่เดิม ห้องทั้งห้องก็ยังคงเงียบงัน ไม่มีใครกล้าหายใจแรงทุกคนเฝ้ามองสีหน้าของอาจารย์มกคุเงน รอว่าท่านจะตอบอย่างไร แล้วทันใดนั้นเอง บนใบหน้าอันนิ่งเฉียบตลอดชีวิตของเขา รอยยิ้มบางเบาก็ผุดขึ้น ราวกับแสงอาทิตย์อบอุ่นส่องผ่านม่านเมฆหนา ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีถ้อยคำธรรมะยืดยาว มีเพียงประโยคสั้นๆที่เปี่ยมด้วยทั้งกรุณาและความรู้แจ้ง เจ้ามันเจ้าเล่ห์จริงๆ อยู่กับข้ามากสิบปี ยังมองไม่เห็นทั้งร่างกายของข้าเลยหรือ ศิษย์ทั้งหลายตะลึงกับรอยยิ้มนั้น ไม่ใช่เพราะมันอบอุ่น แต่เพราะมันจริง มันเต็ม และมันมีน้ำหนักของคำสอนที่ไม่ต้องพูด รับจีวรและบาตรของข้าไป มันเป็นของเจ้า มกคุเงนกล่าวก่อนจะหลับตาลงช้าๆ รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่บนใบหน้าจนลมหายใจสุดท้ายสิ้นไป เอนโจประคองของทั้งสองชิ้นไว้ในมืออย่างนิ่งสงบ ไม่มีพิธีกรรม ไม่มีเสียงร่ำไห้ มีเพียงสายลมที่พัดใบไม้ร่วงเบาๆผ่านหน้าต่างไม้ ศิษย์คนอื่นๆ ต่างก้มศีรษะให้เอนโจ ไม่ใช่เพราะเขาตอบคำถามได้ดีที่สุด แต่เพราะเขาเข้าใจว่า การกระทำที่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยสติ คือคำสอนที่ลึกที่สุดของเซน วันต่อมา เอนโจกวาดลานวัดเหมือนทุกวัน มีศิษย์ใหม่เข้ามาทักด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์ ท่านเรียนธรรมะจากอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านคงได้รับคำสอนล้ำค่ามากมาย เอนโจหยุดกวาดไม้ แล้วกล่าวเพียงว่า บางครั้งรอยยิ้มเดียวก็สอนเราได้มากกว่าพันคำพูด